สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ วันนี้ผมก็มาเดินออกกำลังกายนะครับ ตอนเที่ยงเที่ยงแบบนี้นะครับ โดยการเดินไปซื้อของที่ห้างซุปเปอร์ชิปนะครับ อ่าก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้โปรแกรมนับก้าวเอานะครับ ตอนนี้ก็พยายามออกกำลังกายให้ได้อ่าหนึ่งหมื่นเก้านะครับ แล้วก็ หรือว่ามากกว่านะครับ โดยเป้าหมายของผมเนี่ย จะต้องเดินให้ได้ต่อวันประมาณ หกร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ ซึ่งจะเท่ากับการเดินประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ต่อวัน ตอนนี้ผมเดินได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วครับ เดินไปซื้อของมาที่ซุปเปอร์ชีฟเดินไปแล้วก็ กำลังจะเดินกลับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคาดว่าตอนเย็นจะเริ่มเดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมตั้งใจจะลดความอ้วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการออกกำลังกาย นะ ก็ ผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่ออกกำลังกาย ตอนนี้ก็ทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะครับ สวัสดีครับ